สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปย้อนเส้นทางความรักของหนุ่มหมาก ปริญและสาวคิมเบอร์ลี่ค่ะ เจอกันครั้งแรกจากคู่จิ้นสู่คู่ชีวิตจริง และสวมแหวนขอแต่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไทยค่ะ เมื่อล่าสุดค่ะมีรายงานว่าพระเอกหนุ่มหมาก ปริญได้เซอร์ไพรส์สวมแหวนขอนางเอกสาวคนสวยคิมเบอร์ลี่แต่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยได้คุกเข่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และมีเพื่อนรักคือหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะและสาวญาญ่าอุรัสยาเป็นสักขีพยานรักนาทีสำคัญนี้อีกด้วยล่ะค่ะ โดยหนุ่มหมากเองค่ะก็ได้เผยภาพใน ไอ จี หวานๆพร้อมข้อความระบุเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าใช่ครับผมพร้อมแล้วและเราพร้อมแล้วขณะเดียวกันค่ะสาวคิมเบอร์ลี่ก็ได้ระบุใน ไอ จี ของตัวเองเช่นกันค่ะโดยบอกว่า I say yes to my best friend and the love of my life at หมาก ปริญค่ะ ทั้งนี้เราก็ขอแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยค่ะ และวันนี้เราจะพาไปย้อนเส้นทางความรักของคู่รักหมากคิมค่ะ ว่าเริ่มต้นและพัฒนาความสัมพันธ์มาอย่างไร โดยเริ่มจากการเป็นเพื่อนนักแสดงหน้าใหม่ของแก๊งซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขาค่ะ และจากนั้นก็กลายเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกัน ทั้งคู่ค่ะเริ่มมาเจอกันอีกครั้งในละครต้นรักริมรั้ว คือจุดที่แสดงความรู้สึกดีๆจึงก่อร่างขึ้นมาค่ะ จากนั้นค่ะในช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาวคิมเองก็มีข่าวว่าเลิกรากับผู้จัดคือหนุ่มเจษณัฐพงษ์แล้วดันมีแชทหลุดคุยหวานกับหนุ่มหมากขึ้นมาจนเกิดเป็นกระแสดราม่าถึงปมมือที่สามรวมไปถึงข่าวมาว่าทางคุณแม่ของหนุ่มหมากเองก็ไม่ปลื้มว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้เอาซะเลยถึงขั้น unfollow Instagram ของสาวคิมไปเลยแต่ทุกอย่างค่ะก็ได้มีการเคลียร์ใจกันชัดเจนแล้วท่ามกลางกระแสต่างๆที่ถาโถมเข้ามาค่ะแต่ทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์มอบความรู้สึกดีๆให้กันและกันจากคู่จิ้นในวันนั้นก็จับมือกันผ่านพ้นมาถึงวันนี้ค่ะแม้ตลอดระยะทาง เก้า ปีที่ผ่านมามีกระแสข่าวเลิกรากันอยู่บ่อยครั้งแต่ทั้งคู่ค่ะก็ฝ่าฟันจนสวมแหวนลงเอยอย่างสวยงามค่ะ